สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาเด็กๆไปตัดผมนะคะที่ภูเก็ตค่ะใครที่กำลังตามหาร้านตัดผมของเด็กนะคะขอแนะนำร้านนี้เลยราคาเท่าไหร่รู้ไหม80 บาทตัดดีด้วยไปดูกันเลย
When no man is gone, and I
จะนอนแล้วเหรอครับ
go sing.
ทุกคนแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะแต่ว่าหลับหนึ่งหลับสองเราจะเอาใครไปตัดผมก่อนดีนะเดี๋ยวมาดูกันนี่เรามาถึงร้านนี้แล้วนะคะเขาชื่อร้านว่า Beaver ค่ะเป็นร้านตัดผมของผู้ชายนะคะตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
ผู้หญิงก็ตัดด้วยนะคะ
พี่ช่างบายบาย <laughs> ตัดผมเด็กเก่งมากเก่งกว่าร้านกรุงเทพบางร้านมากเลยเลยกลายเป็นร้านประจำไปแล้วนี่ร้องไห้แล้ว แพทแพทแพทตื่นเลยโอ้แพทเก่งมากเลยครับแพทนิ่งมากเลยนะเวลาเราเลือกร้านตัดผมให้เด็กๆนะคะเราก็จะเลือกร้านที่พี่ๆมีประสบการณ์ด้านการตัดผมเด็กนะจะได้รู้ว่าน้องบางทีก็ตัดยากร้องไห้จนอ้วกอะไรอย่างงี้นะเคยเจอไหมร้องไห้จนอ้วกเคยเจอด้วยเพราะว่าถ้าเราพาไปร้านที่ไม่เคยตัดเด็กเขาอาจจะช็อกได้ว่า <laughs> ทำไมเด็กดิ้นขนาดนี้ร้องไห้ขนาดนี้ต้องแบบว่าเป็นร้านที่เข้าใจเด็กแต่ว่าวันนี้แพทให้ความร่วมมือดีมากนะคะนี่เวลาตัดผมเด็กนะคะก็คือจะให้หนึ่งคนนั่งอุ้มน้องเอาไว้แล้วช่างบอกว่าโอเคหันทางนี้ทางนี้ทางนี้เราก็ทำตามเอ๋ผม happy เลยเอ๋นี่โดนจับถอดเสื้อแล้วนะคะ
ทีมเหรอ
สำหรับเด็กน้อยอย่างนี้บางทีเราก็ถอดเสื้อเลยดีกว่าง่ายดี จะได้ไม่ติดชุดด้วย เสร็จแล้วนะคะ หล่อแล้วได้ผม มาแล้วนะคะ ตัวตึงภูเก็ต เพิ่งตื่น โอ้โห moody สุดๆ เพิ่งลงมาจากรถเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ชุบแป้งทอด นี่พอโรยแป้งแล้วมันจะเช็ดง่ายขึ้น ผมหล่อแล้วไอ้ยะ เต้เด้ โอ้โห น้ำตา ยังไม่ทันเริ่มนะคะ นี่ยังไม่ทันเริ่ม เก่งมากลูก อยู่เฉยๆ ไม่เจ็บพอ Just wait, okay? It's nothing. Okay.
เก่งพูดโอ้ยน้ำตาตก
มาม่าอยู่นี่ พอแป๊บเดียวลูก <laughs> My God. <laughs> My God. Oh my.
ไหน
<laughs> อ่ะแพทไปปลอบพอหน่อย แพทไปปลอบพอหน่อยนะ โอเคแพทปลอบพอ
เธอเหมือนล้อเลียนน่ะพี่เพชร น้ำมุกไหลแล้ว
มาม่าอยู่นี่ มาหาแม่ ออกกลับบ้านแล้ว เฮ้ยทรงใหม่ทรงนี้น่ารัก เสร็จแล้ว
อะไรยาวเป็นเหมือนลองส่ง
ไหนพอ
เอา
เสร็จแล้วลูก โอ้โห เสร็จแล้วครับ เป็นผมหน้ามาแบบน่ารักนะ เสร็จแล้วนะคะ8 2 16คนละ80 บาท กูดมาก โอเคเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่กันต่อเพราะว่าเกิดเหตุเมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะเราเจอเหตุการณ์จอดรถผิดเส้นแล้วทีนี้ตำรวจก็เลยจะมาปรับเราแล้วนะคะแต่เราเจอคุณป้า รีบไปเรียกอ่ะแล้วคุณป้าก็คือทำให้เจนไม่โดนตำรวจจับนะคะเพราะฉะนั้น ลอตเตอรี่เป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องมาซื้อกับคุณป้าเลยรับรองว่าถูกแน่งวดนี้อ่ะเดี๋ยวให้แพทเลือก แพทเอาไหนแพทไม่เอาอันล่างดิแพทเอาอันตรงให้แพทอยู่ตัวกลาง โอเค
อันไหน
แพทเอาไหน
อุ้ย
เอาไหน อันนี้โอ้โห มันใช่แน่
62
62เลขดีมากเลยอันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราถูกเราจะกลับมาบอกคุณป้า
ได้
ว่าเราถูก <laughs> เดี๋ยวไปสแกนก่อนนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่มเจนด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะไปแล้วบ๊ายบาย Do you wanna go Central?
Yes ทันที